กลับมาพบกับรายการรถดีๆมีมาเรื่อยๆนะครับ รายการที่จะนำเสนอข่าวสารในแวดวงรถยนต์ทั้งรถยนต์ใหม่ป้ายแดง รถยนต์มือสอง รถแต่งรถซิ่ง รถคุณภาพดีมานำเสนอแก่ท่านผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ วันนี้วันจันทร์ที่ สิบสาม กรกฎาคม เวลาเที่ยงนาฬิกานะครับ ก่อนพักทานอาหารกลางวัน ผมมีรถยนต์ หล่อๆมาแนะนำนะครับ เป็นรถ เอส ยู วี รุ่นที่โด่งดังมากนะครับ รถคันนี้คือ นิสสันเทอราโน่ ครับ นิสสันเทอราโน่ ตัวนี้โด่งดังด้วยช่วงล่างและรูปทรงนะครับ แล้วก็เป็นระบบ โฟร์ wheel นะครับ คันนี้ คือ นิสสัน โฟร์ wheel นะครับ ลงเอาไว้บน Facebook Marketplace มานาน กว่า หนึ่ง สัปดาห์แล้วนะครับ โดยคุณ ผู้โพสต์คือคุณสจสมใจนะครับ ผู้โพสต์สจสมใจนะครับ รถคันนี้ เป็น นิสสันเทอราโน่ โฟร์ wheel นะครับ สีขาวนะครับ เป็นตัวประกอบนอกนะครับ รถคันนี้ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ครับผม คุณสมใจแจ้ง เปิดราคาที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ คันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซิน สาม ลิตรนะครับ เกียร์ออโต้ เกียร์ออโต้ รูปทรงยังดูหล่อ สีขาวนะครับ ดูแข็งแรงนะครับ ตกแต่งไปพอสมควรนะครับ มี rack หลังคานะครับ เกียร์ออโต้ พวงมาลัย power ครับ แอร์เย็น เครื่องเกียร์ดีนะครับ ใช้ โฟร์ wheel ใช้งานได้ปกติ คันนี้มีซันรูฟด้วยนะครับ สีสันสวยงามนะครับ ภายในสวยครับ ภาษีเพิ่งจะขาดครับผม เล่มชุดโอนพร้อมนะครับ รถคันนี้อยู่ใกล้สี่แยกไฟแดง บ้านทุ่มครับผม อำเภอเมืองขอนแก่นนะครับ เจ้าของแจ้งว่ารถพร้อมใช้งานมากนะครับ รุ่นนี้มีไม่กี่คันในเมืองไทยครับ จริงครับ รุ่นนี้หายากมากในเมืองไทยนะครับ หากเป็นคนเล่นรถออฟโรดจะรู้ดีนะครับ แล้วก็รุ่นนี้นี่ ทุกอย่างของมันแข็งแรงมากนะครับ จึงยังคงเป็นที่นิยมมาอยู่อยู่มาจนถึงปัจจุบันนี้แหละครับนะฮะ ซึ่งก็ หากท่านใดสนใจนะครับ ผมก็ จะโพสต์ลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ ให้ท่านได้ไปติดต่อกับ เจ้าของรถ กันโดยตรงนะครับ เพิ่งโพสต์ มาเมื่อหนึ่งวันที่แล้วบน Facebook Marketplace นะครับผม นะครับ ก็ ขอให้ทุกท่านโชคดีกับรถคันนี้นะครับ สวัสดีครับ